คุณกำลังหาร้านเกมที่ขายเกมราคาถูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะ เอาละงั้นมาเจอร้านนี้เลย Monster Key เรื่องเกมถูกไว้ใจเรา เกมอะไรก็ได้สั่งมาเลย
เอาละครับก็สายเย็นสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมJTR gamerเกม Race the Sun นะครับก็เป็นเกมที่แบบว่า สุดยอดมากครับเพราะว่าเกมนี้ รับประกันครับ หนุกมากรับประกันโดย JTR gamer 47 เลยทีเดียวนะครับ มา เกมนี้ครับปุ่มง่ายๆครับปุ่ม2ปุ่มครับ เหรอ ลูกศรซ้ายขวาครับ เกมก็เป็นเกมแนวขับยานซึ่งไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับขับยานแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมจะชมเกมนี้นะครับหนึ่งคือ ระบบก็เล่นง่ายนะแต่ข้อเสียคือแม่ง AD ไม่ได้ครับต้องลูกศรซ้ายขวาอย่างเดียว แล้วก็อย่างที่สองคือแมปแม่งสวยมาก พูดมากไม่รู้ทาง สำหรับผมคือระบบเกมมันสุดยอดครับก็เป็น ช่วงแนะนำเกมนะช่วงที่ไม่ได้มีมานานนะครับ อ้าว กระโดดได้ด้วยเยสเค เราต้องทำอะไรก่อนถึงจะกระโดดได้ เก็บไม่ได้ฮะ ซึ่งเป็นเกมที่แบบสวยมากครับผมแต่ละฉาก นั่นเอง ก็นอกจากนี้นะครับเรายังมีแมปอื่นอีกมากมายซึ่งยังไม่ปลดล็อกนะครับ นี่อันนี้เป็นของ DLC ซึ่ง มีเครดิตด้วยซึ่ง นอกจากที่จะมีแมปของมันนะครับ มีของ Steam Workshop ด้วยครับแถมเป็นเกมฟรีบน Steam ต่างหากยกนิ้วเลยเชียวๆดู FPS ตกเลยเมื่อกี้โอ้โห คือดูครับเอฟเฟกต์จากการตาขนาดไหน แบบFPS ตกเลยอะ โอ้ เก็บสามเหลี่ยมไปทำไมเก็บสามเหลี่ยมไปเพื่อเพิ่มคะแนนนะครับ แบบคูณ2เห็นไหมครับบนคูณ2อุ้ย คูณ3อะคะแนนก็คูณ3ซ้ายซ้าย หนุกดีนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำนิดหน่อยนะ อะไรนะ DLV for Future อ๋อเดี๋ยวว่าเป็น อ๋อดีนึกว่า DLC ใหม่ for Future รู้สึกว่าจะมีคำคมนะเวลาเข้าแมปนี้ ซึ่งแต่ละแมปนี้ก็สร้างสรรค์ออกมาได้ดีมากครับ อย่างนี้เล่นแล้วคิดถึง Neon City ในโทบเลย แต่สำหรับผมสร้างแบบยากอยู่นะเกมนี้ โดดครับโดด อ้อ ปีชน เล่นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ซอมิลโหลดมาไม่ได้เล่น แต่ Last Sunset นี่ยากเกิน นี่ โอเคโอ้โหโหโห ยากชิบหายเลย เอาใหม่เอาใหม่ มัลติเปอร์เหรอมัลติเปอร์เล็ก ยากครับยาก เอาจริงบางอย่างนี้ก็ยากเกินคนแล้วนะ งั้นเรามาเล่นอีกสักรอบแล้วกันนะครับกับ Race the Sun ก็เป็นเกมฟรีที่แบบเล่นยามเบื่อได้นะ ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรยังไงด้วยนะครับ ก็พื้นที่ก็ใช้ไม่มากใช้เวลาโหลดไปถึง1ชั่วโมงนะ30 นาทียังไม่ถึงเลย โหลดเล่นกัน เราเป็นยานอวกาศนะพอได้ดู มันก็คงไม่ใช่ยานอวกาศหรอกมั้งขนาดถ้าจะเหมือนไปขนาดนี้นะ เฮ้ยชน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  นะครับแหวบ นะเดี๋ยวขวาเต็มพลัง ชนครับ โอเค สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาล่ะบ๊ายบาย